สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ ช่างต่ายนะครับ จากร้าน Smile IT Service ครับ วันนี้มารีวิวงานเปลี่ยนจอ MacBook Pro นะครับ ตัวนี้เป็นโมเดล A2338 นะครับMacBook Pro M1 นะครับ ก็เครื่องนี้ลูกค้ามาในอาการจอแตกนะครับ หน้าจอแตกมานะครับ แล้วก็ขึ้นเป็นเส้นนะครับ ก็เลยมาเปลี่ยนจอกับทางร้านนะครับอันนี้หลังจากที่ผมทำการเปลี่ยนจอเสร็จก็เรียบร้อยครับ พร้อมส่งเครื่องคืนนะครับ ตัวนี้เป็นการเปลี่ยนเฉพาะจอในนะครับ เป็นตัว LED อย่างเดียวนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนยกหัว ราคาก็จะประหยัดกว่ากันเยอะเลยนะครับ ถ้าท่านใดนะครับมีปัญหาแบบเดียวกันนี้นะครับ MacBook นะครับ จอแตกนะครับ จอเป็นเส้นเปิดไม่ติดนะครับ จอมืด ก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ที่เพจ Smile IT Service นะครับผม ก็ทางร้านมีให้บริการนะครับ ทุกรุ่นเลยนะครับ โอเคครับ ก็วันนี้ครับช่างต่ายครับ ขอตัวจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ แล้วไว้พบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ